พระเอกหมอลำดัง ของทางภาคอีสานเนาะกับนางเอกหมอลำนำเพลง อันทรงคุณค่าของอาจารย์นักแต่งเพลงไปร้องลง YouTube แล้วก็ร้องบนเวทีด้วยโดยไม่ได้รับการอนุญาต หรือไม่ได้รับการสอบถามอะไรแต่อย่างใด มีข่าวแว่วๆมาแล้วล่ะค่ะว่า ท่านอาจารย์ก็ไม่ยอมเลยแหละนะ ต้องบอกเลยว่าการที่เราจะนำเพลงใครไปร้องนี่ต้องขอลิขสิทธิ์ขออย่างถูกต้องนะคะ ตอนนี้ทางค่ายเพลงแล้วก็ทางอาจารย์นักแต่งเพลงเนี่ยคุยกันแล้วค่ะ ว่าจะเป็นเรื่องเป็นความกันเลยทีเดียวกับพระเอกหมอลำ ดังคนนี้ ก็ยังไงก็คอยติดตามข่าวกันดูนะคะ เดี๋ยวสักประมาณพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวเต้ยอัปเดตข่าวอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ติดตามกันด้วยแล้วก็ฝากด้วยค่ะเชิดชูครูเพลง กว่าท่านจะแต่งเพลงมาได้ กว่าจะคิดแต่ละคำแต่ละ คำร้องทำนองมาได้ ก็ให้เกียรติท่านอาจารย์นิดนึงไม่ว่าท่านจะอายุมากอายุน้อยยังไง คุณนำเพลงเขามา ก็ต้องเรียกว่าเป็นอาจารย์นักแต่งเพลงแหละเนาะ ยังไงฝากไว้ด้วยค่ะห้องข่าวคนลูกทุ่งเดี๋ยวติดตามกันดูนะ ข่าวนี้ข่าวใหญ่ประเด็นดังแน่นอนค่ะ ห้องข่าวคนลูกทุ่ง